เลิศอ่ะ
แต่วิเคราะห์มี LG กี่คนนะ มี
สองนะ
ตอนที่เห็น
สามนะสาม
สามมีภูมิ
มีภู
คน
เวนิส
เวนิส
วาง
แล้วก็ยาย
ว่า
กว่า
แปลว่า LG อยู่คนละทีมเลยไหม
ไม่
ภูมิอยู่กับแพนเค้ก
เวนิสกับ
กับกวาง
เวนิสกับควางอยู่ด้วยกัน
ในการทีมแอนโท
อ๋อไม่ได้มีความอยู่ด้วยกันวุ้ยก็ใครเป็นว่า LG สองคนมาอยู่ด้วยกันก็ยิ่งยากเข้าไปอีก ยากไหม
ไม่ยากสิทุกอย่างเพศมันไม่ได้แบ่งแล้วว่า
แต่ แต่อยากบอก สิ่งที่น่ากลัวเลยปะกลัวใครสุดปะ
อืม ใช่
กลัวญี่ปุ่น
อืมอืม
อย่าลืมดูสายตานะ
เนาะ
เวลาทำอะไรอ่ะ
จริง
เราต้องยอมรับหนึ่งอย่าง
อืม
ความเป็น LGBT อ่ะ มันจะมีความเป็นเรื่องนักสู้อยู่ในตัวเจไหม เพราะฉะนั้นวิธีการจะทำงานทำอะไรนะแล้วเขาประสบการณ์ที่ดีนะบนรันเวย์ระดับ
อืม
ฉันต้องใช้
ซูเปอร์แมน
แล้วจะทำให้ทีมแพนเค้กแบบว่าเนาะ
ใช่ แล้วไปเจอครูมาแล้วด้วยอ่ะ
อืม
คุณการที่เราเห็นเลยอ่ะโซจิก็คือ
หนูว่าน่าจะมี LGBT คนหนึ่งเข้าไปใน Final Box ใช่ก็ดูว่าจะมีใครเข้าไปสุดท้าย
แล้วจะกลายเป็น
ไม่แล้วกลัวอะไรรู้ไหม สมมติว่าอีกสองคนที่อยู่ทีมของแอนโทเนียก็ถ้าโดนส่งเข้าห้องมืดอ่ะ โดนปลดหมด กลัวไปแย่งซีนใน Final Box ที่แบบความเป็น LGBT ก็จะเฉิดฉายอะไรหมด
แล้วจะมี The Face Thailand คนที่สองที่เป็น LGBT
มีก็ไม่แน่ทุกอย่างเกิดขึ้นได้หมด
อืม
จริงเหรอ
อุ้
ทุกอย่างเกิดขึ้นได้
เฮ
ย
หมด้
ย
ไม่เพราะว่ามันเป็นยุค LGBT ไงแล้วถ้าวันหนึ่ง The Face Thailand เป็น LGBT
แต่ขึ้นอยู่กับว่าเด็กอ่ะน้องอ่ะทำถึงเปล่าด้วย
เราก็ต้องรอดูต่อเพราะสุดท้ายตอนนี้เรารอดูเขา
อืม
นี่รอดูเลย
มันก็น่าสนใจแต่รู้สึกว่ากวางเหมือนThe
นี่ฉันรอ
Face เก่าชื่ออะไรนะ
น้องอะไรนะที่ได้ใช่ไหม
ไม่
ไม่ใช่
ใช่
ก่อนอ่ะ
อ๋อฮาน่า
ฮาน่า
อ่า
เออ
อาบีเป็นลูกฮาน่ามา
เออเออเป็นได้
เพราะฉะนั้นอ่ะ อยากเห็นกวางอ่ะ ที่ไม่ใช่ฮาน่า
อืม
เอาความรู้สึกนะอยากเห็นกวางที่ไม่ใช่ฮาน่า
อืม
แต่กับนี้มองทีมมาริยานะ ทีมมาริยาก็เลิศที่เด็กอายุน้อยๆอ่ะ อันนั้นก็เลิศ
แต่นี้ว่าตัวแสบ ที่มี ซีนเยอะสุดในทั้งหมดหมดว่า
เบลาเมล
นี่เรามี
เบลาเมลสู้กับ
นี่
บัคเกอร์ ไปสู้กับบัคเกอร์แน่แล้วต้องเจอนี่แหละครับเฟสสองคนนี้ต้องเป็นตัว comedy